โอเคครับ สวัสดีตอน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่โรมาเนียนะครับ ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทย เอฟ ซี หลายท่านคงหลับไปหลายตื่นแล้วนะครับ แต่ว่าที่โรมาเนียตอนนี้ประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทย จะพามาชมการแข่งขันกีฬาเทคบอลประเภทคู่ชายรอบรองชนะเลิศในรายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่โรมาเนียนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองกูเซยสประเทศโรมาเนียเริ่มทำการแข่งขันประเภทคู่ชายรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบราซิลนะครับ โอ้ เปิดหัวมาก็ทีมชาติไทยได้แต้มไปก่อน หนึ่งถึงศูนย์ เกมเสิร์ฟชุดแรกเป็นของทีมชาติไทย สรศักดิ์ เทาศิริโหม จี้ไปที่เท้าซ้ายโอ้ บราซิลลูกนี้พยายามจะกดลูกลงโต๊ะแต่ว่าลูกไม่ผ่านเน็ตนะครับ เป็นแต้มของทีมชาติไทยนำเป็น สองถึงศูนย์ เป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งรอบรองชนะเลิศนะครับ ถ้าชนะในแมตช์นี้จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่เจ็ดนะครับ สำหรับทีมชาติไทยในปีนี้นะครับก็ถือว่ายังทำผลงานได้ดีอยู่นะครับประเภทเดี่ยวชาย อุเทนอยู่เย็นหรือว่าอาเธอร์เรืองสิริก็ได้อันดับสามไปในประเภทเดี่ยวชายนะครับสำหรับเดี่ยวหญิงชีวาธิปกรณ์ก็ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่เจ็ดนะครับและประเภทคู่หญิงจุฑาธิปกรณ์จับคู่กับสุภวดีวงคำจันทร์ก็เข้าชิงชนะเลิศในวันที่เจ็ดเหมือนกันครับสำหรับเดี่ยวหญิงและคู่หญิงสำหรับคู่ผสมพรุ่งนี้จะเริ่มทำการแข่งขันเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ โรมาเนียนะครับแล้วก็น่าจะเป็น สิบหกนาฬิกาที่ประเทศไทย นะครับก็สำหรับคู่ผสมก็ลองติดตามชมและเชียร์ในวันพรุ่งนี้นะครับ โอ้กลับมาที่ในสนามตอนนี้ทีมบราซิลได้เซิร์ฟโอ้ลงปลายโต๊ะแล้วถูกเท้าเป็นแต้มแต้มตามมาอยู่ที่ สองถึงสาม บราซิลนะครับโอ้ ลูกแรกลูกนี้เสิร์ฟไม่ผ่านเน็ตลูกที่สองต้องเสิร์ฟด้วยลูกหัวนะครับเป็นโอกาสของทีมชาติไทยที่จะล็อกลูกนี้ลูกเสิร์ฟด้วยลูกหัวไม่น่าจะยากกว่าลูกเท้าลูกนี้เป็นฟุตบอลนะครับเป็น double fault เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น สี่ถึงสอง ยังเป็นเกมเสิร์ฟของบราซิลนะครับตอนนี้ลูกแรกบราซิลใช้เท้าลูกนี้ลูกแรกเสิร์ฟไม่ดีนะครับลูกที่สองแก้ไขด้วยลูกหัวเหมือนเดิมนะครับ สองถึงสี่ จิรติจันทเลียงเปิดซัก ไฮชงขวาโอสรศักดิ์เทาซิ ริลูกนี้โอเตะข้ามป้ายขึ้นหลังจังเลยนะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น ห้าถึงสอง เกมเสิร์ฟแต้มสุดท้ายของชุดนี้ของบราซิล สองถึงห้า ทีมชาติไทยจะได้ล็อกลูกนี้เสิร์ฟมาลูกแรกเสิร์ฟยังไม่ดีนะครับลูกที่สองต้องเสิร์ฟด้วยลูกหัวดูว่า เราจะล็อกได้หรือเปล่าครับเปิดซ้ายชงขวาลูกนี้สรศักดิ์เทาซิริโอโหข้ามป้ายขึ้นบนอัศจรรย์เลยนะครับขึ้นนำเป็น หกถึงสอง ก็ถือว่าเป็นอาวุธหนักของทีมชาติไทยนะครับสำหรับการกระโดดฟาดของเรานะครับถ้าถือว่า ถ้าแม่นโตก็มีโอกาสได้แต้มสูงนะครับครบสี่คะแนนกลับมาอยู่ที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟโดยจิรติจันทเลียงโอบราซิลพยายามจะแก้ไขจนหยอดแต่ว่าไม่ลงโต๊ะเป็นแต้มของ งทีมชาติไทย ขึ้นนำห่างเป็น เจ็ดถึงสอง จีรติจันทเลียงหรือว่าต้องกลั่นแก้วนะครับแต่เป็นคนอำเภอกุมแก้วจังหวัดอุดรธานีก็ถือว่าเป็นน้องเล็กสุดในทีมชาติไทยที่มาทำการแข่งขันในครั้งปีนี้นะครับ แปดถึงสอง โอลูกแรกเสิร์ฟไม่ผ่านเน็ตนะครับลูกที่สองจีรติจันทเลียงจะใช้การเสิร์ฟด้วยลูกหัวนะครับโอ เป็น double fault นะครับไม่ลงโต๊ะเป็นแต้มของทีมชาติบราซิลตามมาอยู่ที่ สามถึงแปด ยังเป็นเกมเสิร์ฟของจีรติจันทเลียงลูกนี้เสิร์ฟดีบราซิลอื้อหือพยายามจะชงเพื่อที่จะตีหัวซึ่งเป็นลูกของเขาแต่ว่าเป็นลูกล้ำแดนไปแล้วนะครับเป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น เก้าถึงสาม กลับไปที่บราซิลจะได้เสิร์ฟแต้มตามอยู่ที่ สามถึงเก้า โอเสิร์ฟลูกแรกก็ยังไม่ดีนะครับสำหรับนักกีฬาบราซิลอีกคนหนึ่งลูกที่สองเสิร์ฟด้วยลูกหัวเป็นโอกาสของจีรติจันทเลียงยืนแต่แล้วก็โอ้โหลูกนี้ทั้งแน่นและแม่นโตนะครับข้ามป้ายขึ้นมาสลังเหมือนเดิมนะครับ สิบถึงสาม เป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับบราซิลนะครับถ้าชนะแมตช์นี้จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันบราซิลจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟโอเป็น double fault นะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยคือ นับเป็น สิบเอ็ดถึงสาม ยังเป็นเกมเสิร์ฟของบราซิลโอ้โหลูกแรกไปไหนยังไม่ลงโตนะครับลูกที่สองแก้ไขด้วยลูกหัวเหมือนเดิมนะครับสำหรับบราซิลแต้มตามทีมชาติไทยอยู่ที่ สามถึงสิบเอ็ด โอเป็น double fault แล้วครับได้แต้มง่ายๆจากการเสิร์ฟเสียของบราซิลจบการแข่งขันในเซตที่หนึ่งทีมชาติไทยชนะไป สิบสองถึงสาม โอ ถือว่าใช้เวลาไปประมาณเจ็ดนาทีนะครับชนะในเซตที่หนึ่งไปก่อนนะครับตอนนี้เป็นช่วงเบรกนะครับระหว่างเซตนะครับหนึ่งนาทีกติกาเทคบอลกำหนดไว้ว่าช่วงพักระหว่างเซต จะเป็นหนึ่งนาทีการขอเวลานอกจะได้ขอทีมละหนึ่งครั้งต่อแมตช์ก็ได้แค่หนึ่งนาทีเหมัก อื่นกันนะครับ สำหรับวันที่เจ็ดก็จะเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันที่กูเซเยสประเทศโรมาเนียนะครับก็ เอฟ ซี ท่านใดก็ลองติดตามชมและเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้ด้วยนะครับหมดเวลาช่วงระหว่างพักจะเริ่มในเซตที่สองครับโอ คู่สำหรับคู่รอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งก็เป็นเซอร์เบียพบกับฮังการีนะครับในเซตที่หนึ่งเซอร์เบียก็ชนะฮังการีไป สิบสองถึงสิบ ด้วยก็ถ้าใครชนะก็จะต้องไปพบกันในรอบชิงชนะเลิศวันที่เจ็ดนะครับเริ่มในเซตที่สองทีมบราซิลจะได้เสิร์ฟก่อนเนื่องจากว่าเซตที่หนึ่งทีมชาติไทยเอ